จิตเดิมแท้ไม่มีวันดับสูญคือหนึ่งชีวิตที่เป็นปัจจุบันเสมอ มันเป็นมากกว่ารูปแบบของชีวิต ที่ล้วนแต่มีเกิดมีดับ และยังอยู่ลึกเข้าไปข้างใน เป็นแก่นที่มองไม่เห็นและไม่สามารถทำลายได้ คุณสามารถเข้าได้ถึงเดี๋ยวนี้ เพราะมันอยู่ลึกๆในตัวคุณ เป็นธรรมชาติที่แท้จริงของคุณ แต่อย่าใช้ใจคิดเสาะหามัน อย่าพยายามเข้าใจมัน คุณจะสัมผัสมันได้เมื่อจิตคุณนิ่งพอ เมื่อคุณจดจ่อเต็มที่กับจิตของปัจจุบัน การหวนคืนตระหนักรู้ถึงมันอีกครั้ง และคงความรู้สึกประจักษ์นั้นไว้นั่นแหละคือการตื่นรู้ ประสบการณ์จากหนังสือ The Power of Now Eckhart Tolle